สวัสดีครับ ร้านบิ๊กชุมแพซาวด์ วันนี้จะมานำเสนอสินค้าใหม่นะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมเป็นตู้กลางแหลม1x1นะครับ ตู้กลางแหลม1x1นะครับ ของร้านบิ๊กชุมแพซาวด์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มแล้วก็ จะมี2รุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นปากแรเล่นะครับผม เป็นปากแต่ใส่750คอม50ได้นะครับ ปากรุ่นนี้ มาดูที่มือจับครับ ตัวนี้เป็นมือจับไม้ ชุดแขวนโรงงานนะครับผม ชุดแขวนโรงงาน ด้านหลังจะเป็นเพจหลบฝนครับ นี่ครับเป็นเพจหลบฝนนะครับผม ชุดแขวนโรงงาน สินค้าใหม่นะครับผมตัวนี้ 12 นิ้ว1x1นะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับผม ปากจะมี2รุ่นนะครับผมแหลมมี2